สดีจ้า
สวัสดีจ้า
วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันจ๊ะ
อำเภอแกลงจังหวัดระยองจ้า
พี่ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อขนมจ้า
พาหนูมาชมอะไรจ๊ะพี่
บ้านน็อกดาวน์ทรงรถไฟจ้า
ขนาดเท่าไหร่จ๊ะพี่
2เมตร70คูณ7เมตรจ้า
ราคาเท่าไหร่จ๊ะพี่
280,000 บาทจ้า
แถมอะไรบ้างจ๊ะพี่
แถมแอร์แถมเครื่องทำน้ำอุ่นไปเลยจ้า
ขนส่งเท่าไหร่จ๊ะพี่
150 กิโลแรกฟรีไปเลยจ้า
บันไดขึ้นได้กี่ฝั่งจ๊ะพี่
สองฝั่งจ้า โลโก้เปลี่ยนเป็นแบรนด์ตัวเองได้เลยนะจ้า
ประตูบานเลื่อนสไลด์ใช่ไหมจ๊ะพี่
ใช่จ้า
ห้องโถงได้งานคุณภาพแบบนี้เลยใช่ไหมจ๊ะ
ใช่จ้า ไม้สนพื้น SPC คลิกล็อกจ้า
พี่ขนมจ๊ะปลั๊กไฟให้งานคุณภาพเลยใช่ไหมจ๊ะ
ใช่จ้า ให้ 5 จุดตู้คอน sumer ฝังด้วยจ้า สวยๆ ไปเลยจ้า
พี่จ๊ะห้องน้ำได้สวยๆแบบนี้เลยใช่ไหมจ๊ะ
ใช่จ้า
แล้วขึ้นไปเนี่ยหนูก็หนาวดิจ๊ะถ้าหนูเอาไปเนี่ย
เดี๋ยวแถมเครื่องทำน้ำอุ่นให้ 1 เครื่อง แล้วก็แอร์ให้ 1 เครื่องเลยจ้า
สนใจติดต่อได้ที่เบอร์อะไรจ๊ะ
0806428887 จ้า
หนูขอบคุณจ้ะ
ขอบคุณจ้า